สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม สินค้าทุกชิ้นมีบริการหลังการขาย หากคุณลูกค้าใช้แล้วเกิดปัญหาต้องการให้ดูแล สามารถทักเข้ามาโดยถ่ายหน้าตาใบรับประกันเข้ามานะคะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกจี้เพชรแพะ เรือนทอง 90 หนัก 1.2 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 11 เม็ด รวม 0.11 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 1.1 เซน ขั้วห่วงขนาด 4 มิล ราคา 6,000 บาท ชิ้นนี้เป็นจี้ขนาดเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่เกิดปีแพะหรือปีมะแม่ค่ะ ใส่ห้อยคอขนาดน่ารักกำลังสวยค่ะ ต่างหูบลูโทปาสประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 11.6 กรัม ประดับเพชร 16 เม็ด รวม 0.24 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 2 คูณสูง 2.4 เซน ราคา 34,800 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ได้บลูโทปาสเยอะค่ะ เพชร 16 เม็ด ถูกประดับในจุดห่างๆ รอยต่อระหว่างพลอย บลูโทปาส สีฟ้าใสสวย ใส่แล้วดูสบายตา หน้างานขนาดใหญ่ พลอยเล่นไฟวิบวับ ใส่แล้วสะดุดตาค่ะ สร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง 10K หนัก 12 กรัม ประดับเพชร 210 เม็ด รวม 2.90 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.6 เซน ยาว 18.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 38,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศนะคะ นำเพชรประดับแน่นเต็มทุกพื้นผิวของหน้างานค่ะ สร้อยมาค่อนข้างยาวนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการสั่งตัดสั้น ส่วนที่เหลือสามารถนำมาใช้แต่งเติมเป็นต่างหูได้ค่ะ เป็นงานที่เพชรเยอะ ดีไซน์สวย ใส่ขึ้นข้อมือแล้วดูหรูดูไฮค่ะ สร้อยคอทับทิมพม่าล้อมเพชร 2 ชั้น รอบวง เรือนทอง 90 ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา 70.17% หนัก 96.3 กรัม ทับทิมพม่า 50-55 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร 130 เม็ด รวม 25 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 1.5 เซน สร้อยยาว 16 นิ้ว ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 550,000 บาท เป็นงานสุดหรูที่ไว้ใส่ออกงานแล้วดึงดูดสายตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ งานมาแบบตัวเรือนหนักๆกว่า 6 บาท ประดับทับทิมพม่าเผาเก่าสีสม่ำเสมอทั้งชิ้นงาน และล้อมแต่ละทับทิมด้วยเพชร2ชั้น หน้างานขนาดใหญ่ ทั้งพลอยและเพชรประดับรอบวง ไม่ว่าจะมองในทิศทางไหน ก็จะเห็นความสวยงามของสร้อยชิ้นนี้ค่ะ ใส่แล้วบ่งบอกบารมีและฐานะของผู้สวมใส่ค่ะ กำไลเพชร ผีเสื้อ ดอกไม้ตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 16.8 กรัม ประดับเพชร 66 เม็ด รวม 0.80 กะรัต ตุ้งติ้งผีเสื้อสูง 1.8 เซน ช่วงเพชรตุ้งติ้งยาว 5.5 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.4 เซน รอบวง 15.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกคร่อมบนตัวเรือน ราคา 53,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานตุ้งติ้งที่ดูสวยน่ารักมากค่ะ นำเพชรประดับเป็นผีเสื้อ 3 ตัวและทำเป็นรูปดอกไม้อีก 2 ดอก ชิ้นงานมาแบบทองหนักบาทกว่า ตัวเรือนแข็งแรงและประดับตุ้งติ้งในช่วงจุดห่างๆกันกำลังดีค่ะ งานตุ้งติ้งเป็นงานสวยมีเสน่ห์ที่ใส่แล้วชิ้นงานสามารถเคลื่อนไหวตามอิริยาบถจะเคลื่อนไหวไปมาและจะมีการจัดระเบียบลงมาเองค่ะ งานดีไซน์สวยและทำออกมาได้มีความละเอียดประณีตมากค่ะ กำไลเพชรกลมประดับเพชรแท่ง เรือนทอง 18K หนัก 18.1 กรัม ประดับเพชรกลม 1.52 กะรัต เพชรแท่ง 1.32 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 2.84 กะรัต กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.8 เซน รอบวง 16 เซน หน้ากำไลสูง 2.6 เซน ช่วงเพชร 5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 73,000 บาท งาน setting สวยทันสมัยใช้เพชรขาวและเพชรเยอะเกือบ 3 กะรัต ตัวเรือนมาแบบทองหนักๆกว่า 1 บาทค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชรดอกไม้ เรือนทอง 90 หนัก 3.2 กรัม ประดับเพชร 16 เม็ด รวม 0.64 กะรัต หน้างานทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน ราคา 20,500 บาท งานดีไซน์โดยใช้เพชรขนาด 4 ตัง วางประดับเป็นรูปดอกไม้ และแต่งเติมด้านข้างขอบด้วยทองจิกลาย เพื่อให้หน้างานดูแน่นและเต็มด้วยเพชรค่ะ เพชรเล่นไฟวิบวับ เป็นชิ้นงานที่เหมาะกับการใส่ติดหูในชีวิตประจำวันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ